สถาบันวิจัยบทบาทหญิงชายและการพัฒนาร่วมกับเครือข่ายเปิดตัว หก คลิปวิดีโอเพื่อสื่อสารสร้างความเป็นธรรมทางเพศสำหรับหญิงและเด็กหญิงพิการ
สถาบันวิจัยบทบาทหญิงชายและการพัฒนาสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดประชุมเพื่อแนะนำและเผยแพร่วิดีทัศน์ภาษามือเพื่อความเป็นธรรมทางเพศสำหรับหญิงและเด็กหญิงพิการจำนวน หก คลิปวิดีโอเพื่อใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการป้องกันและเสริมพลังแก่หญิงและเด็กหญิงที่ถูกละเมิดโดยนางเรืองระวีพิชัยกุลผู้อำนวยการสถาบันวิจัยบทบาทหญิงชายและการพัฒนากล่าวว่าทางสถาบันตระหนักถึงปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับหญิงและเด็กหญิงพิการรวมถึงข้อจำกัดในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเมื่อถูกละเมิดทางเพศหรือประสบความรุนแรงโดยเฉพาะล่ามภาษามือด้านกฎหมายที่ช่วยสื่อสารให้หญิงพิการทางการได้ยินมีไม่เพียงพอจึงดำเนินโครงการผลิตสื่อเพื่อความเป็นธรรมทางเพศสำหรับหญิงและเด็กหญิงพิการโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสถานทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยด้วยการบรรยายพร้อมภาพประกอบภาษามือเพื่อสื่อสารกับผู้พิการทางการได้ยินผู้พิการตาบอดและผู้พิการทุกประเภทรวมถึงเด็กและสตรีสำหรับช่องทางการเผยแพร่คลิปวิดีทัศน์สำหรับหญิงและเด็กหญิงพิการจะเผยแพร่ทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆทั้ง YouTube เพจ Facebook และเว็บไซต์เครือข่ายต่างๆอาทิสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพรวมถึงสื่อวิทยุและโทรทัศน์ของภาครัฐนิตยาคุณสิมรายงานค่ะ